ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาตามหาน้องเจนนะคะน้องเจน เพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยครบสามสิบสองปานใดนะคะนนทิยาอยากเป็นสะพานบุญให้นะคะอยากเป็นสะพานบุญให้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นบอกเลขนะคะบอกเลขถูกเป็นประจำนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เจ็ดเก้านะคะ งวดนี้เพิ่นก็บอกอยู่นะคะบอกแล้วแต่ว่าเพิ่นก็มือไปซี่ทะเบียนรถนะคะเป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ บอกงวดงวดว่าหันก็ได้ยินข่าวว่าบอกเกตเก้าของเก้าเกตก่อนแม่
เจ็ดเก้า
อ๋อแม่สดได้หลายปานใด
เป็นไปได้
น้องน้องเกณฑ์บอก
ได้ยี่สิบบาท
เอาคือซื้อหน่อยแท้
เอา
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นบอกถูกดูอยู่
มันก็แต่ตัวเก่าเนาะ
เออ
ฮะ
มันก็แต่ตัวเก่า
อ๋อเลขเกตเก้าออกดูเนาะ
อืม
อื
มันก็บอกแต่ตัวเก่า
ม ลักษณะการ
สี่เที่ยเหรอ
ฮะ
เออ
สี่เที่ยเหรอเลขเจ็ดเก้านี่มันออกสี่เที่ยเหรอ
แต่แต่บอกบอกทุเทียนบอก
สาม
แม่น
คันยามมันออกเกตเก้ายามใดก็บอกอยู่จั่งซี้
แม่นเออบอกแต่เจ็ดเก้า
อ๋อก็เลยบ่อยากซื้อวันเว้าดูแล้ว
อืม
วันนี้ก็ว่าอีกดิ
ว่างเลย
ไอ้เจ็ดเก้าเหรอ
เอ้า
เอา
เขาบอกว่าเก้าเจ็ดได้แบบนี้ ซุ่มซุ่มอยู่ในโทรทัศน์โทรศัพท์นี่ เขาว่าเก้าเจ็ด
เอาว่าตัวเก่าอีก
อืม เขาว่าตัวเก้าอยู่ แต่ว่าอีหน่อยๆนี่มันนั่น
มันก็ออกเลย
เมื่อนั้นตื่นขึ้นมารถ
บอกเอาแห้งกันหน่อยไปสดเอาแห้งบ่ได้ยิน
จะว่าได้ยินติ
เออ
อันรถอีตักจอดอยู่นี้
เออ
เมื่อนั้นนั่นนั่นนั่นรถมันนะ
เออ
อันสี่ใส่เลขหนึ่งตัวเดียว
เออ
งวดนี้บ่ค่ะ
วันนี้ นี่นี่นี่ว่ากันมา นี่หน่อยละนี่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 เพื่อนนะ
อืม
เอ้า นี่ยังไงลูกหลานคือไม่ตัวเดียว
เออ
ก็มีหนึ่งตัวเดียว ก็บอกอะไรตัวแน่จะเอาตัวใดใส่ ป้าก็เลยว่าเอาอัน ศูนย์ใส่ก็น่าสนุก วันนี้แม่น่ะ
อืม
แต่ว่าเขาจะเอาศูนย์ใส่
เออศูนย์ใส่
อืม ศูนย์ใส่กับหนึ่งหนึ่งนะว่าที่ซื้อ ทำนี่
อ๋อเขาบอกหนึ่งตัวเดียว
เออมันบอกหนึ่งตัวเดียวอีไหนหน่อย
งวดนี่
แม่น
เอาวังหันที่แรกคือว่าเจ็ดเก้า
อันมันเจ็ดเก้าอยู่ที่แรกว่าเจ็ดเก้าอยู่
เออ
เลยออกมาแล้วก็ว่าเจ็ดเก้า
อืม
เมื่อวานนี่ก็ว่าว่า
เมื่อวานก็ว่าเจ็ดเก้า
แมน
แต่ว่าประโยคนึงคือไปไปซี่เลขทะเบียนรถหนึ่งตัวเดียว
เออแมน
อันความเป็นจริงรถคันนั้นมีเลขจักตัว
นั่นเด็นี่รถเขาว่าอยู่ห่าง
ก็น่าหนูไปเบิ่งก็น่าหนูของใจ
เบิ่งมาดู
เอ็นนึงก็ทึ่งก็ทึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเกณฑ์ซี่ใส่รถคันนี้ แม่สดมันบอกว่าซี่ใส่เลขหนึ่งตัวทั้งๆมันเป็นหนึ่งกอไก่ ต่อเต่าหนึ่งห้าสองสี่กาฬสินธุ์
มันก็ไม่เลขเลขหา ที่ไปกันไหม
เพิ่นความหมายเพิ่นสี่ใจหนึ่งเทิงๆหนึ่งกอไก่พุ่นนะ
เออ มันก็ไกล
ก็จังได้มันก็อยู่ในนี่แหล้วเนาะมีหนึ่งหาสองสี่
เออหนึ่งห้าสอง
กิน
เพิ่นสี่ใส่
เออเลขหนึ่งตัวเดียวนั่น
หนึ่งอยู่เทิงๆแต่ว่าทะเบียนรถน่ะ
แม่น
มันก็สิบังตาเนาะผู้ลางคนก็สิซื้อว่าสี่ใส่หนึ่งก็บ่รู้สิซื้อหนึ่งหยังแต่ว่าทะเบียนรถเป็นหนึ่งห้าสองสี่
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิเขียนทะเบียนเต็มๆให้ เอฟ ซี แต่ว่าโตเพิ่นบอกบอกเจ็ดเก้า
บอกเกตเก้าอยู่เลขออกมาแล้วก็ไว้เกตเก้าตัวเก้า
อืมเจ็ดเก้าเราไปซี่ทะเบียนรถเป็น
หนึ่งตัวเดียว
เดี๋ยวค่ะ
<laughs>
หนึ่งมันเป็นเรื่องซี่หนึ่งกอไก่ ต่อเต่า ทะเบียนรถเพิ่นน่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งห้า สองสี่
หนึ่งหนึ่งห้าสองสี่
ปัญหาเลขออกหนึ่งหาแม่โสสิบ่ฮอดบางอ้อมันติค่ะ หรือ
<laughs> มันมีตัวติดตามกันอยู่เนาะ
หรือประโยคหนึ่งห้าเลขออกหาสองสี่แม่สดสิบ่อ๋อมันติค่ะ เพราะว่าร้านสี่สี่อยู่หม่องหนึ่งกอไก่แมันบ่
อัน
ก็เลย
อืม
เมื่อคืนว่านนี่แม่นะว่อน
อืม
เออ
เลขรถ
ข้อยฝันว่า ข้อยสิเอาแต่งงานใหม่พะนะ
เออ
อืม
บ่มันแต่งงานใหม่ดอกแต่งแต่ง แต่งเป็นสาวอยู่นี่ล่ะ
เออ
แต่งกับพ่อใหญ่วินไหม
อืม
เจ้าจักว่าพ่อใหญ่
อืม
หูจักตัวเนาะ
วินบ่เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่วินบ่
โอ้ทางเกณฑ์บอก
บ้านนี้พ่อใหญ่วินผัดเป็นอันผัดเป็นบ่าวเฒ่าพะนะ
เออ
ผัดเป็นบ่าวเฒ่า ค่อยไปเป็นสาวแก่พะนะ
อืม
บัดนี้ เพิ่นข่อยเลยสิมาเอากันกับเพิ่นพะนะ วันนี้ สิแห่ก็ไปไปทางไหนพุ่นไปทางพูนละไปไปทางหน้าไปทางหน้ามาข่อยพุ่นละ มันนี่อัน แพทย์ใจนี่ เลยเอาเงินไม่ข่อย
อืม
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อร้อยห้าสิบ
อืม เอาเงินใส่มือให้ข่อยจะเฮ็ดได้ร้อยห้าสิบบาทพะนะ
ให้ค่ายังล่ะ
ให้ให้ค่าสิเอาผัวนี่ไหมสิแต่งงานนี่ไหมเออ
โอ้ค่าเดียวผัว ค่าค่าแต่งตัวนี่
ให้ให้ผูกแขนนี่ไหม
โอ้ค่าผูกแขนเนาะ
เออให้ผูกแขนนี่ไหม
ร้อยห้าสิบ
เท่านั้นล่ะ
อืม
อืม
มันก็ง่ายๆตัวนี่ไหม
เอา
ร้อยห้าสิบไหม
ร้อยห้าสิบ จังว่าสิบห้าคือเก่ามันนะ
คือไปกับเขาสิบหานี่นี่คือเขาได้เหรอ
อืม
เนาะ
ห้าที่คิวเพราะนั่นล่ะ
เลขทะเบียนรถนี่หนึ่งห้า
น้องเจนบอกเจ็ดเก้าแต่ว่าเพิ่นไปซี่ทะเบียนรถนี่เป็นหนึ่งต่อเต่าหนึ่งห้าสองสี่ นนทิยาเลยตัดให้หนึ่งหนึ่งนำแล้วก็หนึ่งห้าสองสี่เลขสามตัวจะเป็นห้าสองสี่ นะคะ
อืม
คือลักษณะการเด็กน้อยสี่บางครั้งมันจะออกสองตัวหน้า
อืม อืม
ตามที่หนูเคยทายทำบางครั้งมันจะออกสองตัวหลัง
อืม อืม
บางครั้งมันก็ออกสามตัวทะเบียนเลย
ถึกดูนะ
อืมการเลขนี่คือเฮาเฮาบ่ต้องถามเพิ่นสิเว้าเองแม่นบ่ค่ะ
แม่น
บ่ต้องถามเว้าเองเลยคันสิบอกอืม งวดที่ผ่านมานี่ก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าคุ้มนี่บ่ถือหมดคุ้มบ่
บ่บ่มีผู้ถือ
ไม่พูดถึง
ถือ ถือแต่แม่สดผู้เดียว
แต่แม่นางมันก็ยังบ่ถือมันป่าแม่ป่ามันป่ามันยังบ่ถือ
อื ม
ป่านางมัน
ถือว่า ถือว่าบ่เสียนบ่หรือว่าดู
มัน ออกตัวเก่าเขาเลยบ่เสีย
อืมเพิ่นบอกแตตัวเก้าเอามันก็ออกตัวเก้านี่แล้วก็สิบอกตัว
อืม
อืม
เก้ามันบ่ลูก
เลยบ่เสีย
เด็กน้อยสองขวบกว่า
สองขวบหาหกเดือนนี่แหละหกเดือน
สมบูรณ์สมบูรณ์
หกเดือนไม่จักเดือน
เป็นตาเรียนหนังสือเก่ง
มันเกิดเดือนตุลา
เว้าเก่งบ่ อ๋อคนเกิดเดือนตุลาสุดยอด
ตุลาวันอังคาร
สุดยอดอีก <laughs> มันธรรมดาตัวเนี่ยวันอังคารอีกต่างหาก อืมอืมอืม ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้ออีหลาสิได้ค่าขนมเนาะลูกเนาะ
วันอังคารล่ะพ่อสอพ่อสอเท่าใดล่ะฮะมันเกิด
อ้าว น้องเกณฑ์
บ่ใครรู้จักตำเขาปานใด
เอากับเรื่องของ
บอกเกตเก้าตัวเก้า สี่ทะเบียนรถ
ได้ยิน ได้ยินอันได้ยินเขาว่าอยู่ในโทรศัพท์ว่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดล่ะ
หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่งกอไก่ต่อเต่าหนึ่งห้าสองสี่น้องทิยากับตัดให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสองสี่เลขสามตัวเป็นห้าสองสี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตั้งแต่เพิ่นบอกนี่ถือจังหวัดแล้ว ตั้งแต่เพิ่นเริ่มบอกมาย้อนหลัง
เริ่มออกมา
ค่ะ
แต่เจ็ดเก้านี่ มันสี่เที่ยหาเที่ยเลยติ
อืม
แต่เจ็ดเก้านี่ มันออก
ออกเก็ต
ความความ
ออกเก็ตเก้าออกออกออกเก็ตเก้ายามใดก็บอก
อืม เออมันกับพาน
อืม
มันกับพานงวดหนึ่งสองงวดมามันก็เจ็ดเก้าอีกมันบ่
มันก็
อืม
ออกตารางนี่
ออก ออกตาราง
เออตาราง
งวดนี้สามตัวมั้งเด้เนาะ <laughs> อืม เป็นคนบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ค่ะ
บ่มันก็จั่งซี้ล่ะ
เว้าน้อยๆฮู้คักให้เนาะ
เอาหน่อยๆบ่ทันเศร้า
เซานมไป เลิกกินนมไป อ๋อยังกินนมอยู่
แต่ว่ายามกูเว้นก็อยู่จั่งซี้ล่ะทันได้กินเดี๋ยวนี้
น้องเกณฑ์ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อหล่าสิได้ค่านมเนาะลูกเนาะ
เอากับเลขกัน ป้าสด ฝันไหม หนึ่งห้าศูนย์ไหมตัวหนึ่งเป็นการสนใจดิ
หึ
เออ
อ๋อที่เพิ่นว่า
ที่เอา
เออ
ข่อยลืมเลยดิ
มาแต่งนั่นบ่
เลิกงานแต่งไหม
แล้วว่างั้น ข่อยลืมเลยดิแล้วว่างั้น
เพิ่นแต่งเขาได้ก่อ
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้แต่งเท่าใดแต่ว่าเพิ่นมาผูกแขนแพทย์ใจนี่แม่
เพื่อนมันผูกแขน
เพิ่นมาผูกแขน
แพทย์ใจ แพทย์ใจเฮานี่แม่
อืม
ค่ะเพิ่นผูกแขนเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นผูกแขนร้อยห้า
หนูก็ลืมปะ
ร้อยห้าสิบในการแต่งงาน
สิบ
อืม
ใหม่นั่นไหม
อ
อืม
ขนาดสืนใจได้หนึ่งห้าศูนย์เลยเนาะ
ม อืมอืมอืม
เออ
ร้อยห้าสิบเพิ่นเอาเงินใส่มือข่อยดิน่ะ
เออก็จังเลย
เอาเงินใส่มือข่อยข้างข้างขวานี่ล่ะ
เออ
ข่อยยังจำได้อยู่
นั่นก็เป็นหนึ่งห้าศูนย์อยู่แล้วเนาะ
อืม
ก็มีเท่านี้เรียกหลานกับเรียก
เลขแม่สด
แม่ป้า
เลขแม่สดเกิดหนึ่งห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แต่งงานใหม่เพิ่นเอาเงินใส่มือให้ค่าผูกแขน
อืม อืม
อืมสสรุปว่าของแม่สดหนึ่งห้าศูนย์ของหลาน
หนึ่งห้าศูนย์
ก็ก็บ่ทันได้ไป
น้อยก็
อืม
ก็บ่ทันได้ไปแต่งเขาพาขวัญพาหยังดอกแต่ว่ามันแฮงมันแฮงฝันว่าว่าสิเอาว่าสิเอาแหม
อืม ครับ เขาที่แต่ง เดียว
ฝันว่าแต่งงานใหม่อายุแม่สดเท่าใด
อายุเท่าไหร่นั่นน่ะ
เอา
เก้าเก้าหาไหม
เก้าห้า
พศเก้าห้า
เก้าห้าเก้าหนึ่งมันเจ็ดหก เก้าห้ามันก็สิ
พ่อใหญ่เกิดเก้าสี่เก้าหยัง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเพิ่น ก็
เก้าห้านั่นก็ลดลงกันห้าปีก็ประมาณ เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อื
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะ
ม
แม่นบ่แม่นบ่น่ะ
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ฝันว่าแต่งงานใหม่ อายุ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง อายุแม่สด
ก็ที่ว่าอัน อันอีนางมันฝันวันหนึ่งฝันว่าแม่ตาย ตายกันลงอยู่นี่แล้วกันมันว่า
อืม
อายุเจ้าหลายไหนแม่ ข่อยเลยบอกมันเจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
อันอีนางมันเลยว่าอายุข่อยเจ็ดสิบปี
อืม
ได้ออกมาเจ็ดสิบปีลีไหม
อื
เจ็ดศูนย์นี่ลีไหม
อืม อ่า
มอืมอืมอืม
อันนี้เจ็ดหนึ่ง
มันมันว่าเจ็ดสองไปละทีนะ
บ่
ก็เขียนไว้สองประโยคคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะ
คือทำนี่ละ
อ้าวซ้ำนี่ น้องเกณฑ์บอกเจ็ดเก้าเพิ่นไปซี่ทะเบียนรถคือหนึ่งห้าสองสี่
ไม่ทำนี่ละ
เฮาตัดให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสองสี่เลขสามตัวเป็นห้าสองสี่เลขแม่สดที่เพิ่นฝันว่าได้แต่งงานเพิ่น มาผูกแขนเพิ่นเอาเงินใส่มือให้ร้อยห้าสิบอายุแม่สดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งย่างเจ็ดสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าตามงวดแรกให้ เอฟ ซี โชคดีนำแน่เด้อน้องเกณฑ์ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำแน่เด้อ เพิ่นเพิ่นบ่ลึง
บ่ทันได้
บ่ทันลึง
เอาขอบคุณหลายๆเด้อบ่ายสดเด้อที่ให้แนวทาง
เพิ่นก็บ่ปาก
เอฟ ซี ไว้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำ
อันนี้ปูนะลูก
ไปป่าใน วันที่สอง
ดิปูเด้อ
พฤษภาคมหกเจ็ดนี่นะ